ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ต่ออายุเงินฝากออมทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยนะครับ จากสิ้นสุดเดือนตุลาเป็นนะครับ สิ้นสุดเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ในชื่อว่าออมทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยพฤศจิกายนร่ำรวยกันทั่วเมืองนะครับ อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สามารถฝากได้กันแล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนตุเอ่อพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ โดยเปิดบัญชีเงินฝากนะครับ เพียง หนึ่งหมื่น บาทนะ บุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ แล้วก็รับเปิดบัญชีทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลสามารถสแกน คิว อาร์ Code ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดการฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ รายละเอียดแคมเปญผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยเปิดบัญชีฝากขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับ มีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีนะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ได้รับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นใช้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศปกติของธนาคารณขณะนั้น แล้วก็หากมีการถอนเงินฝากนะครับ ทั้งเงินต้นหรือดอกเบี้ยนับจากวันที่เปิดบัญชีนะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด หรือปีหน้าเนี่ยนะครับ ให้ถือว่าเป็นการปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นี้นะครับ โดยธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นรายวันตามยอดเงินฝากคงเหลือนับจากวันที่เปิดบัญชีจนจนถึงวันที่ปิดบัญชีในอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทั้งนี้หากดอกเบี้ยที่จ่ายในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยตามงวดบัญชีนะครับ วงเล็บวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน และ ยี่สิบเก้า ธันวาคม มากกว่าดอกเบี้ยที่ควรได้รับจริงจากธนาคาร จะหักส่วนที่เกินไปจากเงินต้นคงเหลือจากบัญชีผู้ฝากนั่นเอง หลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับ เปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดา คณะบุคคล ห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับ สถาบันที่ไม่แสวงหาผลกำไรนิติบุคคล หจก บจก บมจ นะครับ และบุคคลที่มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศกลุ่ม หนึ่ง สอง สาม และ เก้า นะครับเปิดบัญชีหนึ่งรายต่อหนึ่งบัญชีไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้ จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ ปีละสองครั้งในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน และ ยี่สิบเก้า ธันวาคม โดยคิดอัตราดอกเบี้ยรายวันตามยอดเงินฝากคงเหลือ เปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ของธนาคารธอสนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์เท่านั้นนะ เพราะนั้นใครสนใจสามารถที่จะไปที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เท่านั้นนะครับ แคมเปญเนี้ย ไม่มีระบุระยะเวลานะครับว่าสิ้นสุดโครงการเมื่อไหร่นะครับ เพราะนั้นถ้าในปีหน้านะครับอัตราดอกเบี้ยมีการปรับลดลงเราอาจจะสวิตช์นะครับตัวบัญชีเงินฝากไปฝากบัญชีอื่นก็ได้นะครับ ก็จัดสรรเอานะก่อนจากกันขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารธอสมาณที่นี้นะครับ ธนาคารธอสนะครับมีศูนย์รับแจ้งเหตุภัยทางการเงินจากมิจฉาชีพนะครับ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 นะครับ กด สามสาม พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางครั้งเราโดนมิจฉาชีพนะครับ โทรมาหลอกโทรมาก่อกวน อย่าเพิ่งเชื่อในสายนั้นนะครับ ให้โทรมาที่ธนาคารต้นทางเพื่อสอบถามข้อมูลนะครับ จะได้ข้อมูลที่แท้จริงนะครับ ไม่งั้นจะโดนหลอกนะครับ เหมือนแก๊ง call center ที่กำลังระบาดในช่วงนี้ เพราะนั้นเรามาระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ นะสามารถติดตามข่าวสาร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ สามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับ โดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะ ไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ หนึ่ง หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับ ว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับ ว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับ หรือ Google Play Store นะ พวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาด เพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับ แล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ เพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้ เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ สามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับ แบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับ ใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริง เช่น การันตีได้เงินเร็ว สมัครปุ๊บได้เงินปั๊บ ไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกัน ให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ สาม บอกให้โอนเงินนะ อ้างว่ามีค่าธรรมเนียม ค่าค้ำประกัน เงินมัดจำนะครับ สุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไป คุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับ สามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่ง สองหนึ่งสาม ได้ เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ สาม หัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับ อาจเจอ romance scam นะครับ หลอกให้รัก หลอกให้หลง ลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับ แต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับ เป็นมาดนักธุรกิจนะครับ เป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นสาวสวยนะครับ แล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับ ให้เราหลงรักนะครับ เมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับ หลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับ ฝันสลาย เงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับ ส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ทิปเทคนิคนะครับ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพ อย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับ ถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับ ไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับ เพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ สอง ห้ามโอนคืนเองนะ เพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับ โทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้ แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะ เป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละ และบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับ ให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับ ธนาคารจะจัดการเอง แค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ โทรศัพท์ได้เลยนะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่า เอ่อ สิ่งที่ ดูแล้วนะครับ ไม่น่าพึงพอใจ ไม่น่าไว้ใจนะครับ โทรได้เลย